จ้า มื้อนี้ยายมา อั่น เที่ยวบ้านนางนก อืม มาเอาต้นไม้บ้านนางนกว่าซั้น บ้านเพื่อนอีนางแหม่มอีนางนก เออ มื้อนี้ยาย อั่น เลาเอาต้น
จ้อยบอก
ไม้ให้ยาย ต้นไม้ให้ยาย เนี่ยบ้านเลาน่ะ บักใหญ่บักใหญ่ ราคาแปดแสนบ้านเมืองเอ้ย เจ็ดแสนแปดแสนดอลลาร์เฮ็ดจั่งใด อยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียว อืม อั่น ผัวไปทำงาน ผัวไปทำงาน ได้อยู่ผู้เดียว เฮ็ดสวนดอกไม้ดอกไม้อยู่ผู้เดียว อืม นี่ มาหาเลาหลายเที่ยแล้วล่ะ โอ้ ปลูกเฮ็ดสวนดอกไม้ยามมื้อเช้าน่ะ เออ เลาเฮ็ดสวนดอกไม้สวนหลังบ้านก็คัก อันนี้หน้าบ้าน อืม อืม ถ่ายคลิปให้เลาก่อน
เอาใบ ตอนนี้
ถ้าไม่ขยันทำไม่ได้ดอกที่กว้างหลาย ที่เรือนเลากว้างหลายเลา
แกงใส่หมูไอ้ไอ้หน่อไม้ที่อยู่มาชอบ เห็นไหมที่แคมมันมีขาย
เออเออเอาไว้นั่นแหละอันนั้นเดียว
แพงด้วยนะสามเหรียญสี่เหรียญ
เนื้อเพราะว่ามันใส่ไอ้นั่นไว้น่ะเนาะ
เออใส่น้ำอ่ะ
ใช่ใช่
นั่นน่ะพี่ชอบพี่ไปซื้อสองแพ็คแล้วก็เห็ดมารวมกันเยอะๆแล้วก็แกงใส่หมู
เออ นี่ซานเรือนเพิ่น
อร่อยอยู่ข้าวแกงน่ะ
กระดูกหมูอร่อยเออ
แต่
แกงแกงเปิดแต่ว่ายะนางอ่ะไม่ได้ใส่หรอกก็ก็เอาใบอย่างอื่นมาปั่นให้มันเขียว
ไม่ค่อย กินแล้ว เดี๋ยวก็ได้
ติ
ถ้าเอายานางกระป๋องก็มัน
เออ ก็ไม่ก็ไม่รู้ก็ไม่ค่อยได้เห็นเนาะบางทีก็ใบเตยก็หอมเด้
เออ
ก็อร่อยเหมือนกันเขาเอาใบเคลนั่นแหละมาแกงใส่
เออใบเตย
มึงแหน่มึงแหน่
เออนั่นน่ะก็เนี่ย
เออ ถ้าเธอเฮ็ดแซ่บ
ชอบ
กะเพรากำลังขึ้น
ก็เฮ็ดไป
กะเพราโอ้กำลังเป็นแบบไอ้นั่น
กะเพราไทยเด้ นางรักอยู่ขึ้นยัง
แมงลักยังไม่ขึ้นนะ
กำลังนิดเดียว
ไอว่านางรักเด้นั่นน่ะไอว่านางรักเด้เด้
นิดเดียว
เอออันนั้นน่ะแมงลักน่ะที่
เออ
เออ
ต้นใหญ่ๆนั่นน่ะ
นั่นน่ะฝั่งนู้น
มึงแหน่เลาปลูกน่ะบ้านเมือง อืม
เออนั่นน่ะมะเขือยายน่ะเลือกเอาเลยตรงนั้นน่ะยายยายจะเอาอะไรเอาไปให้เบิดแถวนั้นน่ะ
ใส่ เอามะเขือเธอจะเอาไว้ไว้ใส่ซั่น นี่ติของเธอเธอสิเรียกไว้แล้ว
นี่ ของข่อยอยู่ตรงนี้
โอ้เจ้าเรียกไว้แล้ว
ทั้งนั้นนั่นเอาได้เบิดทุกอย่างเลยน่ะตรงนั้นน่ะ
อืม เออเออเออ
ขยัน
มึงแหน่
โอ้แต่
เลาเอิ้นมาเอา
มันปลูกแต่มันไม่มีที่จะลง
ไปอยู่ฟลอริดาก็โอเค
เลาเอิ้นมาเอา เลาเอิ้นมาเอา อั่น
มีน้อยแต่ว่าพี่ว่าจะจัดเอาเล็ก
ในผักในหมี่
ทำเอาเล็กๆ
ก็กลับไปกลับมาถ้าอยากมา
อืม
เธอถ้าแปลกเนาะผักผลไม้ทำไมมันไม่ค่อยมีทำไมมันแพง
แพง
นอกจากคนคนไทยมัน
อืมอืมเลา
ขายได้ให้กัน
เนาะมันกันถูกอะ
เลาเฮ็ดไว้
มะม่วงก็ชามละห้าบาท
เลาเฮ็ดไว้
แต่ที่
เลาเฮ็ดไว้ เลาเอิ้นมาเอา
คอมเพล็กซ์อะไรพวกนี้ทำไมมันขายแพงแลต้องแลได้
อืม อัน
ผลไม้ประสาทก็ได้
สาเดะนี่ สาว่ายน้ำเดะนี่บ้านเมืองอืมนี่สาเลา
เลยก็บอกอะไรวะ
นี่สาว่ายน้ำเลา เอ้ย นี่ผัก
ไม่มันไม่สวย
ผักเลา
ยายมันไม่สวยอย่าไปถ่ายมัน
เอาถ่ายซะ ถ่ายซะ มันไม่สวยอย่าถ่ายยายพะนะ ถ่ายซะ
แท็กถูกอะไรพอได้แพงเด้
อืม พู้นน่ะ เฮ็ดเลาเอาบ่ไหวแล้วก็แล่นไปฟลอริดาแล้วก็แล่นมาพี้เนาะ เออ บ้านฟลอริดาก็ไปซื้อซะ อืม ได้ผัวรวยเลาก็ได้
ทำนานมาแล้วเนาะ
พู้น
แต่ตอนนี้ไม่รู้
ผัวรวยจั่งใด บ้านจั่งใดเจ็ดแสนแปดแสน โอ้ย ผักแป้นเบิ่งแหน่บ้านบ้านเมืองผักแป้นเลา ปลูกไว้เลาก็บ่กิน ผักแป้น อืม พู้น เพียกหอม เพียกเลา เออ เพียกเลา เพียกเลา ขนมาปลูกอ้อเญาะแอ้แงะเลาก็ได้ เออ แล่นไปฟลอริดาแล่น ไปนั่นไปนี่ อืม อืม ต้นอันนั้นเลา นั่นเด้ อืม นี่ล่ะบ้านหลังส่ำนี้ล่ะหลังแปดแสน <laughs> แต่ว่าทางใหญ่ไปทางหลังบ้านพู้นล่ะใหญ่ไปทาง อันนี้ก็ส่ำหลังบ้านน่ะแต่หน้าบ้านอยู่ทางทางออกพู้นล่ะแต่ว่า อืม นก นก อันนี้คือสีงามเนาะ อันตอนมันเป็นดอกเนาะ
ใช่
คือจะสวยเนาะนี่เนาะ อืม
แบ่งได้หมดเลยนะยายเอาไปได้หมดเลย
มายายมีอยู่ ยายมีอยู่
แต่ผู้หญิงฉลาดกว่าผู้ชาย
อืม เอามาปลูกเบิด มันผักนอกบ่ อืม
บุญวาสนาเยอะ ยายนี่เอาหมวกมาให้ยาย
นั่นแหละ ไม่ไม่ไม่ยายไม่เอา ยาย stop ก่อนเด้อ บาย